น้ำไหลออกจากเครื่องซักผ้าตลอดเวลา ให้ทำการถอดปลั๊ก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดฝาปิดด้านหลังเครื่องซักผ้าออก เอาสกรูออก แล้วเปิดฝาปิดด้านหลังออก จากนั้นทำการหมุนฝาปิดลูกยางน้ำทิ้งเครื่องซักผ้าออก โดยการหมุนออก ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา นำชุดปล่อยน้ำทิ้งออกจากกระบอกน้ำทิ้ง แล้วปลดออกจากสายดึงน้ำทิ้ง นำฝาปิดออก นำสปริงออก นำเหล็กเกี่ยวออกจากแกนดึงน้ำทิ้ง จากนั้นเปลี่ยนลูกยางปิดน้ำทิ้งตัวใหม่ โดยใส่สปริง ใส่ฝาปิดกระบอกน้ำทิ้ง นำเหล็กเกี่ยว ใส่เข้ากับแกนดึงน้ำทิ้ง แล้วนำชุดปล่อยน้ำทิ้งเครื่องซักผ้าใส่เข้ากับกระบอกน้ำทิ้ง จากนั้นหมุนฝาปิดเข้าให้แน่น โดยการหมุนเข้าให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกา เมื่อหมุนเข้าจนแน่นแล้ว นำสายดึงน้ำทิ้งใส่ หรือเกี่ยวเข้ากับเหล็กเกี่ยวปล่อยน้ำทิ้ง เสร็จแล้วนำฝาปิด ปิดที่ด้านหลังเครื่องซักผ้า แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดฝาปิดด้านหลังเครื่องซักผ้าเข้าให้แน่นทุกตัว เมื่อแน่นแล้วทำการเสียบปลั๊ก เติมน้ำ หรือปล่อยน้ำเข้าเครื่องซักผ้า แล้วก็สามารถใช้งานเครื่องซักผ้าได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา น้ำไหลออกจากเครื่องซักผ้าตลอดเวลา หรือน้ำซึมออกจากเครื่องซักผ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ